กางเกงซิปแตก อย่าเพิ่งทิ้ง ให้ทำตามวิธีนี้ ซิปจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมทันที สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะมาบอกวิธีทำให้กางเกงที่ซิปแตกแล้ว กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างมาซ่อมซิปเลยค่ะ ซึ่งสามารถทำเองที่บ้านได้ง่ายๆ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที และวิธีที่จะพาทำในวันนี้ก็ยังสามารถใช้ซ่อมซิปกางเกงยีน กางเกงทำงาน หรือกางเกงใส่อยู่บ้านแบบนี้ ก็สามารถซ่อมได้ค่ะ จะทำยังไงเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ มีใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เวลาที่เราใส่กางเกงไปนานๆ ซิปก็เริ่มแตก จะทิ้งก็เสียดาย เพราะกางเกงยังสวย ยังใส่ได้อยู่เลย จะไปจ้างช่างเปลี่ยนซิปก็แพง ให้มาทำตามวิธีนี้ได้เลยค่ะ อันดับแรกก็ให้กลับด้านซิปที่อยู่ด้านในออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้นำกรรไกรหรือคัตเตอร์ มาตัดตามรอยด้ายที่เย็บติดเอาไว้ เมื่อตัดด้ายที่เย็บอยู่บนซิปออกหมดแล้ว เราก็จะเห็นซิปแยกออกเป็นสองฝั่ง ให้นำปากกามาค่อยๆง้างตัวล็อกซิปตรงนี้ออกไปค่ะ ตัวล็อกซิปตรงนี้ง้างออกไปเลยนะคะ สำหรับตัวล็อกซิปก็นำไปทิ้งได้เลยค่ะ เพราะเราจะไม่ใช้แล้ว ก่อนที่จะถอดหัวซิปออกมาก็ให้เช็คดูให้ดีก่อน ถ้าด้ายยังตัดออกไม่หมด ก็ไม่สามารถถอดหัวซิปออกมาได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดด้ายตัดออกหมดแล้ว ก็จะถอดหัวซิปออกมาได้ง่ายๆเลยค่ะ เจ๊หิวถอดหัวซิปออกมาแล้วค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำคีมมาค่อยๆบีบตรงหัวซิปลงเล็กน้อย ค่อยๆบีบนะคะ หากบีบแรงไป เดี๋ยวหัวซิปจะแตกเอาค่ะ จากนั้นก็ให้นำหัวซิปนี้ค่อยๆใส่กลับลงไปที่เดิมค่ะ เริ่มจากใส่ทีละข้างก่อนนะคะ ตอนใส่ก็อาจจะรู้สึกแน่นนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เวลาใส่ก็ให้ค่อยๆบิดมือ บิดซ้ายบิดขวา เดี๋ยวหัวซิปก็ลงไปเองค่ะ เมื่อใส่หัวซิปลงไปข้างหนึ่งแบบนี้แล้ว ก็อย่าเพิ่งเลื่อนลงไปข้างล่าง ให้นำซิปอีกฝั่งหนึ่งใส่ลงไปในหัวซิปค่ะ นำซิปฝั่งขวาสอดลงไปในหัวซิป จากนั้นก็ค่อยๆดึงขึ้นมา ตอนนี้ซิปสองฝั่งเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มดึงหัวซิปลงมาเลยค่ะ มือข้างขวาของเรายังคงประคองซิป ยังคงจับซิปเอาไว้อยู่นะคะ ส่วนมือข้างซ้ายก็ค่อยๆดึงซิปลงมาค่ะ ที่มือฝั่งขวาของเรายังคงต้องจับซิป เพราะว่าเรายังไม่ได้ล็อกซิปเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล็อกซิปกันนะคะ แต่ว่าขอไปดูด้านหน้าก่อนค่ะ ว่าซิปเรียบร้อยดีไหม เรามาดูพร้อมกันค่ะ จากซิปที่แตกในตอนแรก ตอนนี้ซิปไม่แตกแล้วนะคะ ดีที่ยังไม่ได้นำกางเกงตัวนี้ไปทิ้งค่ะ เจ๊หิวลองรูดซิปขึ้น รูดซิปลง รู้สึกว่าซิปแน่นมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับวิธีซ่อมซิปที่เจ๊หิวนำมาฝากในวันนี้ ชอบกันไหมคะ หากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการซ่อมซิปด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างกันด้วยนะคะ และเดี๋ยวในขั้นตอนสุดท้าย เจ๊หิวจะพาทุกคนไปทำวิธีการล็อกซิปไม่ให้ซิปไหลค่ะ ตอนนี้แถวบ้านเพื่อนๆ เวลาซ่อมซิปหรือเปลี่ยนซิปทีนึง เท่าไหร่กันบ้างคะ ตั้งแต่เจ๊หิวรู้วิธีซ่อมซิปด้วยตัวเอง เจ๊หิวก็ไม่เคยไปจ้างช่างเลยค่ะ ทำเองตลอด เพราะมันง่ายมากๆ ขั้นตอนต่อไปให้เตรียมเข็มกับด้ายมาเลยค่ะ จากนั้นก็สอดเข็มเข้าลงไปใต้ซิป เย็บข้ามไปมาระหว่างซิปสองฝั่งตามในรูป เราจะทำตัวล็อกซิปไม่ให้ซิปไหลลงไปข้างล่างค่ะ เจ๊หิวก็เย็บข้ามไปมาแบบนี้ประมาณ 5-6 ครั้ง ให้เรารู้สึกว่าแน่นแล้ว แข็งแรงแล้ว ซิปไม่ไหลแล้ว ก็เป็นอันเสร็จค่ะ สำหรับวิธีเย็บเก็บด้าย เพื่อนๆก็ทำตามวิธีที่ตัวเองถนัดได้เลย เพราะว่าเราเย็บด้านในไม่มีใครมองเห็นค่ะ จากนั้นก็ให้เย็บกางเกงกับซิปเข้ากันอีกครั้ง ตามจุดที่เราเลาะด้ายออกมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราเลาะด้ายออกมาตรงไหน ขั้นตอนนี้ก็เย็บตามจุดนั้นเลยนะคะ เจ๊หิวก็จะเย็บด้านข้างแบบนี้ค่ะ ดูก่อนเพราะว่ายังมีรอยด้ายเดิมอยู่ ก็คือตรงนี้ เย็บลงไปเลยค่ะ เมื่อเย็บเสร็จก็ให้เย็บเก็บได้อีกครั้งหนึ่ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีการซ่อมซิปของเราในวันนี้ ง่ายกันไหมคะทุกคน ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใครที่วันหยุดว่างๆ พอจะมีเวลาก็นำวิธีนี้ไปลองทำดูกันนะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะกลับด้านกางเกงให้ดูค่ะ และก็จะลองรูดซิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งด้วย เห็นไหมคะว่าซ่อมกางเกงง่ายๆ เพียงแค่นี้ก็ทำให้เราสามารถนำกางเกงกลับไปใส่ต่อได้หลายครั้ง ได้อีกนานเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย